นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มความมั่งคั่งให้แก่ทุกท่านนะคะ ขอนำเสนอ ทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องเงิน มีใครในที่นี้บ้างไหมคะ ที่คิดว่า โรคระบาดก็กลัว แต่การมีเงินใช้ไม่พอ ก็ยิ่งน่ากลัวกว่า ทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีการใช้เงินให้เหลือเก็บ วิธีการออมเงินเป็นสิ่งที่คนในวัยทำงานทุกคนเริ่มคิด เพราะหากเริ่มทำเร็วก็ยิ่งมีเงินเก็บมากขึ้นไปด้วย ซึ่งขั้นตอนแรกที่หลายคนทำก็คือ เริ่มวางแผนการใช้เงินในแต่ละเดือน ซึ่งในอินเทอร์เน็ต หรือในโซเชียลมีเดียต่างๆหลายแพลตฟอร์มนะคะ ก็มีหลายวิธีเหมือนๆกันหมด แต่อาจใช้ไม่ได้ผลกับทุกคนก็เป็นไปได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการออมเงิน ไม่ใช่แค่การลงมือทำ แต่คงต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจทัศนคติเรื่องเงิน หรือที่เรารู้จักกันว่า Money Mindset นะคะ เพราะถ้าคุณไม่รู้หรือไม่เข้าใจ Money Mindset หรือทัศนคติเรื่องเงินของคุณเสียก่อน คุณก็จะไม่รู้แรงบันดาลใจในการออมเงินของคุณนั่นเอง ไม่ยอมตั้งเป้าหมายการออมเงิน บางคนไม่กล้าใช้เงินเลย บางคนกลับใช้เงินเพื่อซื้อของตามอารมณ์ โดยไม่คิดเก็บเงิน หรือบางคนก็ไม่ยอมนำเงินไปฝากไว้ในบัญชีธนาคารที่มีผลตอบแทนต่ำ และเสียเวลาไปหลายปีโดยไม่ได้เริ่มออมเงินอย่างจริงจัง มีใครเคยสังเกตบ้างไหมคะว่า แต่ละคนนั้นใช้เงินแตกต่างกันออกไป บางคนชอบเก็บเงิน บางคนชอบหาเงิน บางคนชอบใช้เงิน ในที่นี้ลองมาติดตามกันนะคะว่า ทัศนคติเรื่องการใช้เงินของคนประเภทต่างๆ ซึ่งเขาแบ่งออกได้เป็นถึง 4 ประเภทนะคะ ได้แก่ 1. ผู้ให้ เป็นคนที่นึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอ มักใช้เงินไปกับลูกๆ หรือบริจาคเพื่อการกุศล หรือการทำบุญเป็นส่วนใหญ่ 2. นักเก็บเงิน เป็นคนที่ชอบเก็บออมเงินมาก ประหยัดกับทุกเรื่อง มีเงินเก็บเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ ต้องหาเงินมาเก็บเพิ่มอยู่เรื่อยๆ 3. นักใช้เงิน เป็นคนที่มีความสุขกับการใช้เงินไปเรื่อยๆ ใช้เงินที่ได้มาในแต่ละวันไปกับความสุขของตัวเองเป็นส่วนใหญ่ 4. นักเก็บข้อมูล เป็นคนที่รู้ข้อมูลเรื่องการเงินเยอะมาก รู้ว่าควรทำอย่างไรเพื่อเก็บเงิน แต่กลับไม่เก็บเงินและไม่ยอมทำตามที่ตัวเองทราบข้อมูลมาอยู่แล้ว สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าการรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่มีทัศนคติเรื่องการเงินเป็นแบบไหน แต่ต้องรู้ว่าทำไมคุณจึงมีวิธีการใช้เงินแบบนั้น ซึ่งส่วนใหญ่ประสบการณ์ในวัยเด็กเป็นตัวกำหนดวิธีการใช้เงินในอนาคตของคุณเอง รวมถึงต้องเรียนรู้วิธีการใช้เงินในอดีตของคุณ ทั้งที่ดีและไม่ดี เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในอนาคต โดยอาจเริ่มจากการลองเขียนประสบการณ์การใช้เงินของคุณในอดีต อาจเขียนเป็นหัวข้อ ในเรื่องของความเข้าใจผิดๆที่คุณได้รับมาตั้งแต่วัยเด็ก หรืออาจเขียนเป็นเรื่องเล่าเพื่อสร้างความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับตัวคุณเอง เหมือนกับที่ทีฮาร์ฟเอเคอร์เคยกล่าวไว้ว่า ถ้าเราอยากมีจิตใจที่เป็นเศรษฐี เราควรต้องแก้ไขที่รากเหง้าในความเชื่อของเราก่อน แก้ไขในเรื่องทัศนคติที่ผิดๆในวัยเด็กของเรา แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นผู้ที่มีทัศนคติที่ดีในด้านการเงิน และเราก็จะสามารถเป็นผู้ที่มีเงินเก็บออมได้มากยิ่งขึ้นและรวดเร็วยิ่งขึ้น ลองมาสำรวจตัวเองดูนะคะว่าทุกท่านมีทัศนคติเรื่องการเงินแบบนี้อยู่หรือเปล่า ตอนนี้ขอนำเสนอ 6 วิธีเปลี่ยนทัศนคติเรื่องเงินที่ไม่ดีให้แก่ทุกท่านนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีทัศนคติเรื่องเงินที่ไม่ดี แน่นอนว่าต้องมีผลเสียต่อการเก็บเงินในอนาคตของคุณแน่นอน สิ่งที่ควรทำก็คือ ปรับเปลี่ยนนิสัยเพื่อสร้างทัศนคติเรื่องการเงินที่ดีด้วยวิธีดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ขอให้อยู่ท่ามกลางคนที่มีทัศนคติเรื่องเงินที่ดี นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่คุณสามารถสร้างทัศนคติเรื่องเงินที่ดีให้กับตัวเองได้ ลองสมมุติว่าถ้าคุณเป็นฟองน้ำ คุณพร้อมที่จะปรับตัวของคุณให้พอดีกับสภาพแวดล้อม การใช้เงินของคุณก็เช่นเดียวกัน คุณก็ค่อยๆปรับตัว เปลี่ยนพฤติกรรมไปทีละน้อย โดยที่ไม่ทันรู้สึกตัวนั่นเอง ข้อที่ 2 ขอคำแนะนำที่ดีจากคนที่ถูกต้อง คนที่สำเร็จในเรื่องทางด้านการเงินอยู่แล้ว พ่อแม่ คนในครอบครัว หรือเพื่อนอาจไม่ใช่ผู้ให้คำแนะนำทางการเงินที่ดีที่สุดก็เป็นได้ เพราะพวกเขาอาจมีวิธีการใช้เงินที่ไม่ต่างไปจากคุณ ดังนั้น ขอให้คุณขอคำแนะนำจากคนที่มีความรู้ที่ถูกต้อง โดยเฉพาะคนที่เจอปัญหาแบบคุณ หรือคนที่เคยตั้งเป้าหมายทางการเงินแบบเดียวกับคุณ และสามารถทำได้สำเร็จ เมื่อคุณนำเอาคำแนะนำมาทำตาม ก็จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ทำตามเป้าหมายนั้นได้ง่ายขึ้น ดีกว่าการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะคะ ข้อที่ 3 ไม่ควรใช้จ่ายเงินด้วยอารมณ์ การใช้เงินด้วยอารมณ์เป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่ บางคนใช้เงินซื้อเพื่อความสุขของตัวเอง เพื่อผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน หรือใช้เงินเพื่อซื้อของในเวลาที่รู้สึกไม่ดี นี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอน ต้องรู้จักแยกอารมณ์ออกจากการใช้เงินให้ได้ ไม่เช่นนั้น คุณก็กลายเป็นคนที่ไม่สามารถวางแผนทางการเงินได้เลย ข้อที่ 4 อย่าเปรียบเทียบเรื่องเงินกับคนอื่น เรื่องเงินคือเรื่องส่วนตัว เมื่อใดก็ตามที่คุณนำสถานการณ์การเงินของคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง มันอาจทำให้คุณรู้สึกอิจฉา หรือรู้สึกกังวลกับการใช้เงินของตัวเองมากเกินไป ดังนั้นคุณควรตั้งเป้าหมายการใช้เงินด้วยตัวเอง ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่น และพอใจในสิ่งที่คุณมี ข้อที่ 5 อย่ามองว่าคุณทำไม่ได้ หลายคนเคยสบประมาทตัวเองว่า มองว่าเป้าหมายบางอย่างอยู่ไกลเกินเอื้อม ไม่มีทางทำได้ ซึ่งความคิดในแง่ลบนี้ทำให้คุณไม่สามารถทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ ลองเปลี่ยนเป็นมองโลกในแง่ดีบ้าง ไม่มีเป้าหมายอะไรที่อยู่ไกลเกินเอื้อม ถ้าคุณลงมือทำ ขอให้คุณตั้งใจจริง และมีความเชื่อว่าคุณทำได้ ข้อที่ 6 การใช้ affirmation ทางด้านการเงิน ช่วยให้คุณมีความรู้สึกขอบคุณ เงินทองที่คุณได้รับมาและใช้จ่ายออกไป การใช้ affirmation หรือคำยืนยันทางด้านการเงิน เป็นข้อความประเภทหนึ่งที่จะช่วยให้คุณมีความรู้สึกที่ดี และเห็นคุณค่าของเงินในด้านต่างๆ เช่น คุณอาจใช้ affirmation ที่บอกว่า ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดความสำเร็จและความมั่งคั่ง ฉันสำนึกรู้คุณเงินที่ฉันได้รับมาและใช้จ่ายออกไป ฉันมีความร่ำรวย มั่งคั่ง มากมาย เหลือเฟือ เป็นต้นนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการรับฟัง affirmation ทางด้านการเงินเพิ่มเติม ก็สามารถไปติดตามได้ในคลิปของช่อง Nikki Powerful Mind นะคะ ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับทางด้าน การสร้างตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน หรือกฎแรงดึงดูดการเงิน และในตอนท้ายนี้มีคลิปเกี่ยวกับทัศนคติเรื่องเงินของคน 4 ประเภท เผื่อท่านใดสงสัย หรือนำไปวิเคราะห์เป็นข้อมูลของตัวเองว่า ตัวเองนั้นมีทัศนคติเรื่องการเงินเป็นประเภทใดนะคะ ทุกท่านสามารถพิมพ์บอกได้ว่า Money Mindset ของตัวท่านเองเป็นแบบใด หรือบางท่านอาจเป็นรูปแบบผสมก็ได้นะคะ ลองพิมพ์บอกมาว่าเป็นแบบไหนกันเอ่ย นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตามช่อง Nikki Powerful Mind ขอบคุณที่กดไลค์และให้กำลังใจช่อง Nikki Powerful Mind มาโดยตลอดนะคะ Have a millionaire mind สวัสดีค่ะ